อย่าเอียงกล้อง อ่าสวัสดีครับผมพี่ชัชพี่น้ำในช่องเก้าจีจุงอีกหนึ่งคลิปสำหรับที่ตลาดโรงเกลือนะครับวันนี้ผมให้ดูบรรยากาศของตลาดโรงเกลือผมนี้คือเส้นเมนหลักของตลาดโรงเกลือ ทางซ้ายมือก็จะเป็นตลาดเด็ดไทยทางซ้ายมือเรานะถ้ามองจากกล้องมองจากทีวีแล้วมองมาทางซ้ายก็จะเป็นตา เอ่อ ทางซ้ายมือทางเนี้ยที่มีร้านยาป้ายร้านยาทางซ้ายอ่าที่เอียงกล้องไปตากล้องเราก็ถ่ายไปอ่าโอเคแล้วก็ถ่ายมาข้างหน้า ครับผมพอดีผมอยู่บนรถตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไป ผมมาคัดรองเท้าประจำเป็นงานประจำผมอยู่แล้วซึ่งมาคัดรองเท้าส่งเข้ากรุงเทพ ซึ่งไปขายส่งที่กรุงเทพก็ขายส่งอยู่ร้อยห้าสิบแต่ถ้าใครอยากจะมาโรงเกลือก็มาคัดดูได้ถ้าคิดว่ารองเท้าเกรดผมมาโรงเกลือแล้วมันถูกกว่าลองดู ไม่มีทาง ก็ผมคือ โรงเกลือเวลาถ้าเป็นประจำผมเนี่ยผมคัดในตึกในโกดังเนี่ย มันจะถูกกว่าแล้วก็เป็นลูกค้าประจำที่มาเนิ่นนานเป็นสิบปีแล้ว ผมก็จะคัดได้ถูกกว่าก็เลยกลายว่าผมมาคัดที่นี่จะถูกกว่าแต่ว่าถ้าเป็นคนจรขาจรทั่วไปก็มาก็จะแพงกว่า เอาละขวามือนี่เป็นตลาดเป็นเรามาคุยเรื่องตลาดเบญจวรรณผมกำลังมาที่ตลาดเบญจวรรณมาดูบรรยากาศในโควิดระลอกสาม ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย อ่าเลี้ยวขวาแป๊บเข้าไป เนี่ยเห็นป้ายตลาดเบญจวรรณชัดเจนเลยนะเห็นป้ายเห็นป้ายมาฉายป้ายขึ้นมานิดนึงเห็นอ่าโอเค ซึ่งบรรดาเบญจวรรณดูวันนี้เป็น ตรงกับวันอาทิตย์แต่คลิปนี้อาจจะลงอีกสองสามวันหรืออาจจะลงเป็นอีกสองวัน จากนี้ไปก็คิดว่าวันนี้เป็นประมาณวันหยุดแล้วกันคุณดูบรรยากาศของวันหยุด คุณดู ดูทางทางเส้นตรงเหรอเส้นตรงอ่า เส้นตรงนี้ อ่านี่นะ อ่าอ่านี่ผมให้ดูเลยนี่คือตลาดเบญจวรรณนะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเป็นโซนที่ขายเสื้อผ้า เอ่อ ทั้งเก่าทั้งใหม่เป็นหลักซึ่งมีกางเกงยีนมือสองมีเสื้อมือสองแล้วก็เป็นเสื้อแฟชั่นที่เป็นมือหนึ่งมือสองเยอะแล้วเป็นเสื้อเกาหลีญี่ปุ่นตามตอกซอกซอยซ้ายมือขวามือเนี่ยมันก็จะมีที่ไปคัดตัวยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าเนี่ยมันเป็นช่วงโควิดแล้วรอบสามสถานการณ์มันก็จะเป็นอย่างที่คุณเห็นมันก็จะเงียบๆไปนะครับผมจะอธิบายไปนะแล้วก็จะถ่ายดูเดี๋ยวจะลงจากรถไปถ่ายดูด้วยแหละ ว่าตลาดเบญจวรรณจะเป็นยังไงในช่วงโควิดแล้วสามนะครับผม ก็เงียบนะใครที่อยากจะมาโรงเกลือก็ยังพอมีของอยู่แต่เขมรบางรายซึ่งไม่สามารถกลับมา ฝั่งไทยได้ซึ่งไทยปิดชายแดนมานานแล้วก็จะไม่มีแต่ที่อยู่นี้ก็เหมือนกับเขา เขาพักอยู่ที่เขตไทยอยู่แล้ว เขามีบัตรแล้วพักอยู่ไม่ได้กลับไปตั้งแต่ทีแรกอะไรเขาก็เลยสามารถค้าขายกันต่อได้ซึ่งจริงโควิดแล้วลอกแรกปิดสลบเลยบอกให้ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะจอดตรงนี้แล้วก็ พาลงไปดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ลงมาจากรถ ก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้เลย เสื้อกันหนาวก็มีขายอะคิดง่ายๆ ผมพี่ชัชพี่น้ำนะครับผม ไม่ค่อยได้ลง คือพูดง่ายๆไม่ค่อยได้ลง ไม่ค่อยได้ลงไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรลงคลิป เกี่ยวโรงเกลือนานแล้วเพราะว่ามันช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยแต่วันนี้มีโอกาส ให้ดูวันนี้เป็นหนึ่งในตลาดเบญจวรรณนี่คือหนึ่งในห้าหกตลาดของในห้าตลาดมั้ง ของตลาดโรงเกลือ คือเขตโรงเกลือมันจะมีห้าตลาดรวมอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยนี่คือตลาดเบญจวรรณเป็นตลาดหลักเหมือนกัน เห็นไหมก็จะมีชุดวินเทจชุดแสกชุดอะไรมากมายแต่คนน่ะไม่มีเลยเงียบมาก ให้ได้ดูบรรยากาศในช่วงโควิดรอบสามตลาดเบญจวรรณนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเรากลับกัน ถอดโทรศัพท์ป้าหน่อย เออ ถ้าเห็นโดมนู้นน่ะ ตอนนั้นคือตลาดรัตนธรรม ที่มีข่าวอ่ะ สมัยก่อนที่มีมีข่าวฆ่ากันตายแต่นี่ข่าวโดนนานมาแล้วจับไปแล้วที่มีลูกจ้างฆ่า นี่ตลาดเบญจวรรณ ถ้าทางนู้นก็จะเป็นโซนชุดชุดแสกชุดวินเทจ ทางนี้ก็จะเป็นเสื้อมือสองที่เป็นขายตุ๊กตา มือสองเยอะครับตลาดเบญจวรรณ ถ้ามันมีเสียงลมก็อย่าไปใส่ใจ ผมจะไม่ถาม ราคานะว่าให้ดูบรรยากาศเฉยๆว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะตลาดเบญจวรรณก็จะมีส่ง ขายเสื้อแจ็คเก็ตมือสอง เสื้อแจ็คเก็ตมือสองแล้วก็ เป็นเสื้อเสื้อผ้ามือสอง เป็นโกดังเลยล่ะ แล้วก็จะเป็นชุดเกาหลีกระโปรงเกาหลีอะไรพวกนี้ แล้วก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ต นี่อย่างที่เห็นเลยนะครับ พวกนี้ก็จะส่งเคยถามแล้วกระโปรงยีนอะไรพวกนี้ก็ส่งอยู่ห้าหกสิบเอง กระโปรงพวกนี้ก็จะส่งอยู่สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบแหละถ้าส่งไปร้อยก็คงไปซื้อของใหม่มาขายดีกว่า <laughs> พูดให้ฟังเฉยๆนะอย่าไปซีเรียสเพราะบางตัวเป็นยี่ห้อ เห็นปะมันจะเยอะมากมายสวยๆนะ เห็นไหมมันจะเต็มเลยแล้วก็จะเป็นเสื้อยืดมือสองที่มันส่งตัวเจ็ดบาทแปดบาทอะไรเงี้ยเก้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทมี ที่เป็นมัดๆอยู่ตรงนู้น อันนี้คือหนึ่งในตลาดของโรงเกลืออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับเขาเรียกว่าตลาดเบญจวรรณ แต่ตอนนี้มันล้างมาก คือวันนี้เป็นวันหยุดซึ่งมันน่าจะคนเยอะ ก็จะมีแต่ลูกค้าประจำ แต่แกล้งถามเกงยีนฮะ เกงยีนส่งเท่าไหร่ไหมคะ ว้าว ฮะ ตัวเท่าไหร่นะ
มีของผู้หญิงผู้ชาย
ของผู้ชายเท่าไหร่นี่ผู้ชายไหมเหรอ
ใช่ค่ะ
ผู้ชายส่งเท่าไหร่
ผู้ชายมีตัวละร้อยกับร้อยห้าสิบ
อ๋อ แล้วผู้หญิงก็จะอยู่ที่ประมาณ
ผู้หญิงก็มีตัวละร้อยกับตัวละเจ็ดสิบบาท
อ๋อผู้หญิงก็จะมีขาเดฟก็จะส่งตัวละร้อยก็เจ็ดสิบบาทร้านนี้ หนึ่งแปดหกทับสิบตลาดเบญจวรรณเนาะ โอเคขอบคุณมากนะครับ ร้านน้องกางเกงขายส่งอยู่แล้วไม่แพงเลยราคาส่งอยู่ร้อยนึงก็ไปขายร้อยกว่าบาท ถ้าของผู้หญิงก็จะมีส่งเจ็ดสิบกับร้อยเดียวถ้าผู้ชายจะมีร้อยกับร้อยห้าสิบเพราะผู้ชายไซส์ใหญ่กว่า ตลาดเบญจวรรณนะ จะมีหลากหลาย เสียงลมอย่าไปใส่ใจนะครับเพราะผมคงไม่ไปตัดผมถ่ายให้ดูแบบชัดเจนไปเลยแล้วก็จะเป็นชุด เสื้อสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย แม่ค้าส่งเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเองเห็นไหมเราก็สามารถเลือกได้มีหลายแบบเลย ห้าสิบบาท มีหลายราคาขอบคุณนะครับ แล้วก็จะมีเสื้อแจ็คเก็ตด้วยเสื้อแจ็คเก็ตก็จะมี มันมีเสื้อแจ็คเก็ตอยู่สองประเภทคือเสื้อแจ็คเก็ตแบบยี่ห้ออะไรเห็นไหมอมอ เนี่ยดูบรรยากาศไปเรื่อยๆของตลาดเบญจวรรณมันจะค่อน คือเงียบมากแต่ก่อนผมไม่ได้เดินคนเดียวอย่างนี้ เพราะแต่ก่อนช่วงโควิดอะผมเดินเนี่ยขี่รถกันกวักไกวเลย กวักไกวเลย โหเหนื่อย เอาแต่ว่าเดี๋ยวเดินให้ดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมก็จะเป็นเสื้อมือสองเยอะเป็นเสื้อเกาหลีเป็นเสื้อญี่ปุ่นอะไรแล้วแต่ นะ เยอะเลยมีตามตอกซอกซอยอย่างนี้นะครับผม แต่ถ่ายเข้าไปปุ๊บเนี่ยไม่มีคนเลยไม่มีลูกค้าเลยมีแต่แม่ค้า ช่วงโควิดทำใจกันหน่อยนะครับ ให้มันพ้นมาฉีดวัคซีนอ่ะมันจะดีขึ้น ฉีดวัคซีนได้เยอะเท่าไหร่คนก็จะกล้าออกมาเดินโอ้โหในในร้านนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อย เสื้ออย่างเงี้ยที่เขาคัดไปขายกันเป็นเสื้อสายเดียวประมาณนั้น ถามให้คร่าวๆนะอย่ามึงไม่ถามเบอร์โทร ว้าว ไม่มีคนให้ถามด้วย เนี่ยพอเราเข้าไปในซอยเงียบเลยเห็นไหม ก็จะมีกางเกงด้วย เกงมีหลายรูปแบบ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้น ก็จะมี มีคนไทยมาซื้ออยู่ เป็นลูกค้าประจำอ่ะส่วนมากที่จำเป็นต้องขายแล้วขายไม่ดีถามเคยถามแล้ว นี่นี่นี่เป็นร้าน นี่เป็นร้านเสื้อมือสอง อย่าถามถึงเสื้อวงนะ ดูไม่เป็น เห็นปะเสื้อมือสองมีหลายราคานะมีข้างหน้า อันนี้มีหลายราคาใช่ไหมมัดมัดหนึ่ง เสื้อมือสองแล้วตกตัวเท่าไหร่ในมัดเนี้ยถูกสุดเท่าไหร่
เสื้อผู้หญิงครับ
เอ่อถูกสุดมันเท่าราคาเท่าไหร่ในมัดนี้
ผู้หญิง
เหรอตัวตกตัวละ อ๋ออันนี้เสื้อผู้หญิง อ๋อเป็นเสื้อผู้หญิงโอเค บางทีถ้า ลูกน้องอาจจะเฝ้าร้านอย่างเดียว เขาก็ไม่รู้ราคาเพราะว่า มันก็ไม่ค่อยมีลูกค้าเขาก็เลยขับรถไปนู่นไปนี่ก็เลยไม่รู้ราคากัน ก็จะมีกางเกงเสื้ออะไรมากมายแต่โควิดระลอกสามเละ ไปด้วยกัน เสร็จไปกันหมดการค้าขาย ไม่เป็นไรก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูเผื่อว่ามันฟื้นขึ้นมาแล้วก็ยังสามารถที่จะมา หาดูได้ ให้ดูคร่าวๆใครที่ไม่เคยดูก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกัน ซึ่งจริงๆนะก่อนผมจะถ่ายถามทีละร้านเลยว่าเสื้อแบบนี้ขายส่งอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ย นี่ก็เป็นเกงยีน ก็เป็นว่าก็คือตลาดเบญจวรรณ หนึ่งในห้าตลาดโรงเกลือ ตลาดเบญจวรรณหนึ่งในห้าตลาดโรงเกลือก็ มีของขายปกติแต่ว่า ลูกค้าไม่ปกติ แม่ค้าขายปกติ แต่ราคาต้องมาดูว่าใครอยากได้อะไรหรือประมาณไหนก็มาสอบถามราคากันเอาเอง ก็มีแต่ลูกค้าประจำมาตัดกันแล้วตอนนี้ ลูกค้าจรยังไม่ค่อยมีอันนี้มีเสื้อเสื้อแจ็คเก็ตสวย เสื้อแจ็คเก็ตสวย ว้าวขายส่งเสื้อแจ็คเก็ตมือสองอันนี้หมวกมือสองมีหมวกมือสองถ้าแนะนำอีกตลาดนึงก็คือตลาดร้านอาธรรม คือคือผมอยากจะทำคลิปที่ว่าอันนี้มีผ้าพันคอด้วย ผ้าพันคอร้านผ้าพันคอ ผ้าพันคอมือสอง มีร้านอาหารอยู่ใจกลางเลย ว้าว เจ๊อ๋อ ร้านเจ๊อ๋อร้านเจ๊อ๋อ นี่ก็จะเป็น แล้วก็จะมีเสื้อพวก เสื้อทหารอเมริกัน จะเยอะอยู่ที่ตลาดล่างก็ขอของอนี่ผมนี่คือตลาดที่ผมถ่ายอยู่นี่คือตลาดเบญจวรรณนี่ ตลาดเบญจวรรณ ตลาดเบญจวรรณโรงเกลืออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหนึ่งใน ห้าตลาดหลักของโรงเกลือแล้วกัน ส่วนถ้ามันเกินจากห้านี่ก็ช่างมันผมอาจจะจำผิด เอาละกลับมาละ ก็ไม่มีอะไร พี่ชัชพี่น้ำก็จะลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเผื่อว่าผมทำคลิปอะไรที่มันเป็นประโยชน์หรือว่าพี่น้องสามารถ รู้ราคาของที่มันราคาส่งเท่าไหร่เอาไปขายเท่าไหร่แม้กระทั่งทุเรียนผลไม้ผมก็ไปถ่ายหมดถ้ามีโอกาสนะ แต่ถ้ามันมีโควิดระบาดหนักๆก็ไม่ออกไปก็จะเก็บตัว ถ้าคลิปผมหายไปเป็นเดือนๆแปลว่าผมเก็บตัว ขี้เกียจออกกลัวติดเชื้อ ฉีดวัคซีนก่อนว่ากัน ก็เป็นว่า ตลาดเบญจวรรณ เปิดขายปกติ แต่ลูกค้าไม่ปกติก็คือ การขายมันเงียบเงียบเหงาแล้วก็ค่อนข้างเกือบล้างเลยทั้งที่เป็นวันนี้เป็นวันหยุด วันหยุดจ๋าเลย นะครับผมพี่ชัชพี่น้ำก็ ผมพี่ชัยก็ลาไปก่อนแล้วกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แล้วกันว่าตลาดเบญจวรรณในช่วงโควิดระลอกสามมันเป็นยังไงส่วนถ้าโควิดมันซาไปก็สามารถเพื่อนๆก็สามารถเดินทางมาดูได้ว่ามีของอะไรบ้าง ให้ดูบรรยากาศเฉยถ้าเกิดว่ามันหมดโควิดเมื่อไหร่ก็จะพยายามถ่ายเป็นทีละร้านให้ว่าราคาส่งเท่าไหร่โอเคไม่มีอะไรละขอบคุณมากสวัสดีครับ